ชีวิตของแมว สวัสดีครับ ผมชื่ออัลฟา ผมเป็นแมว แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก สปีชีส์เดียวกับเสือและสิงโต ผมเป็นแมว introvert ที่หน้าตาดี ใครๆก็เอ็นดูผม ชอบเข้ามาเล่นกับผม ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ผมชอบปลุกทาสตอนเช้ามืดมาเล่นด้วย วันๆผมก็เอาแต่กินกับนอน อาหารของผมนอกจากเม็ดเม็ดสำหรับแมวแล้วผมยังกินไข่ต้มและอกไก่ต้ม หรือจะเป็นผลไม้ อย่างแอปเปิลกล้วยบลูเบอร์รี่และแตงโมผมก็กินได้ แต่แต่แต่ว่าบางอย่างผมก็กินไม่ได้ อย่างเช่นช็อกโกแลตอะโวคาโดองุ่นของมีรสเค็ม หรือว่านมวัวที่ผมกินไม่ได้ กินอิ่มแล้ว ผมก็เริ่มง่วงแล้วสิ เพราะว่าแมวอย่างเรา นอน สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงต่อวัน
อัลฟากินข้าว
อะ ถ้าเรียกกินข้าวเย็นแล้ว ผมไปก่อนนะ บาย